Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะไล่เลียงปัจจุบันแล้วก็อนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์นะคะ9ถ้วย5ถ้วย8เหรียญ Page of Wands แล้วก็ตามมาด้วย3ไม้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับไพ่ใบแรกในช่วงอดีตของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้คือตรงไปตรงมาเลยคือไพ่ประจำตัวของชาวเพศที่3อาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองที่เป็นเพศที่3หรือชาวราศีสิงห์นะคะมีการคบหาหรือเคยคบหาดูใจกับคนที่เป็นชาวเพศที่3ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ แต่ในการที่คุณสองคนคบหากันนั้นอาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนต่างก็มีความเชื่อมั่นให้ความแบบ บางทีอาจจะมีการมีคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่ให้กันไว้ในเรื่องของการจะเป็นแบบ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับความรักหรือว่าคนรักนั่นเอง แล้วก็เวลาคุณสองคนอยู่ด้วยกันอาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเป็นคนที่ชอบใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะคะอาจจะทำอาหารนะ ให้แฟนกินหรือเป็นการพาไปกินร้านอาหารอร่อยๆร้านอาหารอะไรดีๆอะไรประมาณนี้นะคะจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่5ถ้วยนะ ในอดีตของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคู่กรณีของชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะที่เป็นฝ่ายที่รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันได้จบลงแล้ว นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองแล้วก็เพิ่งจะมานึกขึ้นได้ว่าโอ้ เราควรที่จะดูแลเขาให้มากกว่านี้ดูแลเอาใจใส่เขามากกว่านี้อะไรเงี้ยคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ใกล้จะเสียสิ่งนั้นไปหรือใกล้จะสูญเสียเขาคนนั้นไปแล้วถึงจะมานึกขึ้นได้นะคะว่าเขาคนนั้นมีค่าแค่ไหนหรือบางคนนะแย่กว่านั้นคือเสีย คนรักไปแล้วถึงจะมานึกได้ว่าโอ้ฉันรักเธอขนาดนี้เลยเหรอหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกแบบนั้นนะบางทีบางคนนะ เสียโอกาสเสียความรักดีๆไปนะคะโดยการที่บางทีอาจจะยึดมั่นถือมั่นในตัวเองหรือมีอีโก้มากจนเกินไป นะคะก็ ถือว่าเอาประสบการณ์ในอดีตนั้นได้ทบทวนแล้วก็สอน เป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณไปก็แล้วกันนะคะโอเคต่อมา เป็นไพ่8เหรียญ อาจารย์บอกเลยว่าในการทำมาหากินขยันขันแข็งไม่มีใครเกินชาวราศีสิงห์เลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็มีงานเสริมเข้ามาด้วยงานอดิเรกเข้ามาด้วยมีมากกว่า1งาน ชาวราศีสิงห์บอกว่า โอ้ยงานเดียวมันคงไม่ไหวแล้วกับช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะมีไปเลย 2-3 งานอะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งอดทนมุ่งมานะบางคนถึงแม้จะเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนอยู่ก็ตามคุณมีความคิดว่าถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองนะเพราะว่าชาวราศีสิงห์นั้นเหมาะที่จะเป็นผู้นำราศีของความเป็นผู้นำมากกว่าที่จะเป็นลูกน้องใครและคุณเป็นคนที่มีฝีมือมีความสามารถด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Wands ในเรื่องความรักโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์คนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่าถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะเขาจะมีเป้าหมาย แล้วก็มีความรับผิดชอบในชีวิตของเขาพอสมควรถ้าเขายังเรียนอยู่นะเขาก็จะมีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาถ้าเขาทำงานแล้วเขาก็จะมีความรับผิดชอบในการทำงานของเขาเช่นเดียวกันนั่นเองถือว่าเป็นไพ่ที่แบบเขารู้หน้าที่ของเขาเขารู้ว่าเป้าหมายเขาคืออะไรเขาจะโฟกัสแล้วเขาจะพุ่งไปหาเป้าหมายโดยทันทีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยนะคุณลองเปรียบเทียบตัวเขากับเพื่อนในกลุ่มของเขาดูนะบางทีเขาอาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาอาจจะทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยจึงได้เปิดโลกกว้างได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานั่นเองนะคะบางคนนะชาวราศีสิงห์มีบุตรบริวารนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาลูกของคุณนั้นมีความตั้งใจ นะคะแถมเรียนเก่งด้วยนะคะ เรียนเก่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสนะสิ่งไหนที่เขาตั้งใจเอาไว้เขาก็จะทำให้ได้ก็ถือว่า ได้ลูกที่แบบมีความรับผิดชอบในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะคะต่อมา ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีสิงห์ก็คือไพ่สามไม้นั่นเอง คือตรงไปตรงมาอาจารย์บอกเลยว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรอคอยความรัก จากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเป็นการ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็รอคอยว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะตอบรับหรืออีกฝ่ายหนึ่งจะมอบความรักกลับมาหาคุณบ้างอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นความรักที่เฝ้ารอหรือบางคนอาจจะ ไม่ได้อยู่กับแฟนหรือว่าคนรักนะคะอาจจะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวช่วง holiday ถึงจะได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้อารมณ์ feeling ของการเฝ้ารอคอยการมาเจอกันหรือเป็นการแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบบางคู่นี่แทบที่จะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะไปไปมามาว่างั้นอารมณ์ feeling ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟ ต่อมา เป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของชาวราศีสิงห์นะ2เหรียญ The Lover The High Priestess 6เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย Judgment ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์อาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่นะคะที่เป็นความรักความสัมพันธ์แบบ on on off off แบบรักรักเลิกเลิกหรือทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาคบกันมันชีวิตเหมือนมันตัดกันไม่ขาดนะคะเหมือนบัวที่ตัดแล้วมันก็ยังเหลือใยอยู่ นะนั่นหมายความว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องมีการที่จะต้องวนกลับมาเจอกันเพื่อที่จะมารับผิดชอบอะไรร่วมกันหรือไม่นะคะอาจจะเป็นลูกหรือไม่มีลูกด้วยกันแล้วจะต้องแบบถึงเลิกกันไปแล้วทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยก็กลับมาเจอกันหรือมารับผิดชอบอะไรร่วมกันนะก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนะจนมาถึงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั้นพยายามที่จะหมุนเงินอยู่นะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดเลยนะคะถือว่า บางคนนี่คิดว่าแทบที่จะไม่ชนเดือนด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นการ challenge นะคะชีวิตของชาวราศีสิงห์มากเช่นเดียวกันนะคะในการที่จะบริหารจัดการเงินว่ามันจะทำยังไงเอาเงินตรงนี้มาใช้ตรงนี้เอาเงินตรงนี้เก็บไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นไป ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันบอกเลยนะเหมือนเป็นไพ่อาดัมกับอีฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในความหมายของไพ่ใบนี้นะแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะเหมือนเป็นการคบนะคะ กับอีกคนนึงนะคะเอาไว้เผื่อเลือกเอาไว้เผื่อรัก นะจึงเรียกได้ว่าอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะในกรณีนี้นะคะเป็นรักที่อยู่บนพื้นฐานของรักโลภโกรธหลง นะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลหรือเข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนได้ง่ายมากๆในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะแต่ถ้าคุณสองคนรักกันมากพอจะไม่มีผู้ใหญ่นั้นมาแทรกแซงหรือว่ามีอำนาจควบคุมความรักของคุณทั้งสองคนได้เลยอาจารย์บอกไว้เลยนะจุดนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณสองคนนั้นจะรักกันหรือจับมือกันแน่นพอแค่ไหนนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ มีอารมณ์ศิลปินนะเจ้าแม่ครีเอทีฟนะคะชอบงานศิลปินงาน entertain งานอะไรงานนักแสดงงานเขียนบทอะไรเงี้ยชาวราศีสิงห์จะทำได้เป็นอย่างดีแต่ในเรื่องของความรักอาจารย์บอกเลยค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหว sensitive ง่ายหน่อยนะช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่โสดหรือคนที่กำลังจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงปัจจุบันขอให้คุณดูที่ให้ดีๆนะคะเพราะว่าเสน่ห์ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะร้อนแรง แต่มีเสน่ห์ร้อนแรงต่อเพศตรงข้ามที่เขา มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนั่นเองนะถ้าคุณแบบคบกันแบบ อาจจะไม่ดูให้ดีๆก่อนว่าเขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะคะคุณอาจจะมารู้เฉลยในทีหลังว่าคุณตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังก็ได้นะ หรือไพ่ใบนี้เป็นไพ่เมียน้อยก็ได้นั่นเองอันนี้ต้องระวังไว้เลยนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างซับซ้อน เหมือนบางคนนะคะที่บอกว่า เธอมีแฟนหรือยังเธอมีคนคุยหรือยังอะไรเงี้ย ชาวราศีสิงห์ผู้ชายนั้นค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะบางทีมันอธิบายได้ยากด้วยซ้ำไป นะคะนะบางทีอาจจะต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ก็มาคบกันอีกก็กลายเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยในช่วงปัจจุบันนี้อันนี้ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะอารมณ์อ่อนไหวไม่แพ้ผู้หญิงชาวราศีสิงห์เลย ต่อมาก็จะเป็นไพ่6เหรียญ ใบนี้นะคะตรงไปตรงมาเลยก็คือจะมีคนคอยอุปถัมภ์ชาวราศีสิงห์อยู่นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะเป็นแฟนหรือคนรักของชาวราศีสิงห์อะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ว่าคุณรู้ไหม เขาเปย์คุณเขาอาจจะเปย์กับอีกคนหนึ่งด้วยก็ได้นะคะบอกไว้เลยนะคะเป็นความรักที่มีวัตถุนิยมสิ่งของเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่ไพ่ถ้วยไงถ้าเป็นไพ่ถ้วยมันจะเป็นความรู้สึกความรักจริงๆอะไรประมาณนี้ไพ่เหรียญคือวัตถุนิยมสิ่งของทรัพย์สินอะไรประมาณนี้จะโฟกัสในเรื่องนั้นไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะเขาดีกับคุณเขาเปย์คุณเขาดูแล take care คุณเขาสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ดีนะแต่ว่าคุณก็ต้องรับให้ได้ด้วยว่าเขาอาจจะเปย์คนอื่นเขาอาจจะมีคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้แต่นะคะมีหลายคนผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นก็เต็มใจ นะคะนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละกรณีก็แล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกด้วยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนสงสารคนง่ายด้วยนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะจะให้ใครหยิบยืมเงินหรือคนที่เข้ามาแล้วโอ้ฉันไม่มีเงินจ่ายค่า ให้ลูกไปโรงเรียนเลยฉันจะขอยืมเงินพ่อป่วยแม่ป่วยอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะเพื่อนหรือกับคนใกล้ชิดชาวราศีสิงห์คุณจะรู้สึกสงสารแล้วก็จะให้เขาหยิบยืมเงิน นะคะอาจารย์บอกเลยนะคะ ได้คืนค่อนข้างยากยากมากอยู่พอสมควรนะ ให้เขายืมก็เหมือนให้เขาไปเฉยๆอะนะณจุดนี้นะปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าด้วยความที่สงสารคนนะคะสงสารเป็นพิเศษด้วยแหละในปัจจุบันนะคะไพ่ปัจจุบันบอกแบบนั้นนั่นเองเนาะต่อมา ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ Judgment นะคะ บางคนนะคะอาจารย์บอกเลยว่าเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันอาจจะคุยกันทุกวันปรึกษากันได้ทุกเรื่อง นะคะไม่รู้ว่า สถานะความสัมพันธ์ของเราเป็นอะไรกันแต่ในเดือนปัจจุบันนี้นะชาวราศีสิงห์นั้นจะมี การ ระบุสถานะให้ชัดเจนขึ้นหรือว่ามีความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะไปพาคู่รักหรือคนรักของตัวเองไปเปิดตัวกับผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้ในช่วงนี้นั่นเองนะคะและก็รู้สึกว่ามีชาวราศีสิงห์กับคู่รักหลายคู่นี่คบหาดูใจกันภายใต้สายตาของผู้ใหญ่นะคะคือผู้ใหญ่รับรู้ว่างั้นเถอะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินราศีเมถุนราศีมีน นะ ราศีธาตุดินค่อนข้างเยอะนะโอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในเดือนธันวาคมนี้หรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกในเดือนธันวาคมนะคะ King of Wands Page of Wands เด็กถือเหรียญ The Sun และก็ต่อมาด้วย Queen of Swords บอกเลยนะคะได้ไพ่ใหญ่ๆเนี่ย5ใบรวดเลยมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกก่อนในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีสิงห์ King of Wands ได้มาบอกว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาแต่ข้อเสียของเขาคุณรู้ไหมเขาเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะบางทีคุณควรที่จะปล่อยให้เขาทำงานไปในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาชอบนะเขาจะรักคุณแล้วก็เข้าใจคุณแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นานมากกว่านะแต่ถ้าเกิดสาวๆชาวราศีสิงห์คนใดอาจจะ คิดว่าโอ้คุณจะทุ่มเทกับงานอะไรเยอะแยะมากมายบ้างานอะไรเยอะแยะมากมายอะไรก็มีแต่งานงานงานแล้วคุณไม่เข้าใจในการทำงานของเขา รู้สึกว่าความรักนั้นจะไปกันได้ยากนะคะณจุดนี้อาจารย์บอกเลยกับผู้ชายคนนี้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบในการทำงานของเขาด้วยบางทีเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงหรืออาจจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงไงนะคะถ้าคุณไม่เข้าใจในการทำงานของเขาความรักนั้นค่อนข้างที่จะไปด้วยกันยากนะ โอเคต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในการทำงานนะคะคุณจะให้การทำงานนั้นมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่างานคือเงิน นะคะ คนที่จะมาคบกับคุณนั้นต้องเข้าใจในการทำงานของคุณด้วยแล้วก็รักในงานของคุณด้วยนะคะไม่ใช่ว่าคบกับคุณแล้วมาห้ามคุณนั่นห้ามคุณนี่ห้ามคุณทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามคุณไปนั่นไปนี่ไม่ได้อย่างนี้รู้สึกอึดอัดนะคะคงจะคบกันได้ไม่นานบอกเลยนะคะโอเคต่อมา Page of Wands สำหรับชาวราศีสิงห์คนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่านะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นั้นเขามีความรับผิดชอบในการทำงานของเขาเขามีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาถ้าเขายังเรียนนะ แล้วก็ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณก็ตามเขามีความรับผิดชอบในชีวิตของเขาพอสมควรหรือมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาเลยนะณจุดนี้หรือชาวราศีสิงห์คนใดมีบุตรมีลูกบุตรบริวารของคุณนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ที่จะทำฝันของตัวเองให้มันเป็นจริงนะหน้าที่ของคุณเหรอคือสนับสนุนเขานะคะสนับสนุนความฝันของเขาให้เป็นจริงนะคะไม่ต้องไปห้ามนั่นห้ามนี่ ไม่ต้องไปห้ามเขาว่าเรียนอันนี้สิไม่ต้องเรียนอันนั้นหรอกห้ามฉันไม่ให้เธอเรียนอะไรเงี้ยอย่าไปห้ามเขานะคะให้ส่งเสริมในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาชอบ นะเขาจะทำได้ดีแล้วก็โฟกัสได้อย่างดีเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีด้วยนะจุดนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาคือ Page of Pentacles เป็นการขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคู่รักของชาวราศีสิงห์ก็ได้ที่จะขอโอกาสจากอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมขอโอกาสกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปหรืออะไรประมาณนี้นะอาจารย์มองเห็นการไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะซัน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีสิงห์ไพ่เดอะซันบอกให้รู้ว่า คุณต้องการคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณมีความสุข นะคะหรือคุณ อยากจะเข้าไปเป็นความสุขให้กับเขาหรือเขานะคะเข้ามาเพื่อเป็นความสุขให้กับคุณ นะคะความรักของชาวราศีสิงห์จะปรารถนาแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขาไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขไปกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนเป็นไม่เหมือน เขาต้องเป็นเหมือนแสงสว่างที่จะนำพาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้คุณถึงจะเปิดใจนะคะและไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในที่นี้นะอาจจะเป็นในเรื่องของ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะอาจจะมีแฟนเพจอาจจะเป็น TikToker หรืออาจจะเป็น YouTuber หรือเป็นอะไรเกี่ยวกับโลกออนไลน์อะไรเงี้ยก็สามารถมีชื่อเสียงได้ง่าย นะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์เองหรือคู่รักของชาวราศีสิงห์เองก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะหรืออาชีพที่ชาวราศีสิงห์อยากจะทำ อาจารย์แนะนำเลยเกี่ยวกับ ออนไลน์อาจจะขายของออนไลน์หรือสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับคุณด้วยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่เวลาโหมดที่อยู่กับความรักหรือคนรักเนี่ยชาวราศีสิงห์จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงจะเป็นคนขี้อ้อนจะมีไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะนะอาจจะบางทีอาจจะมีเสียง2เสียง3ด้วยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะและไพ่ใบนี้คุณรู้ไหมว่ามันเป็นไพ่ที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะนะชาวราศีสิงห์จะมีลางสังหรณ์ sixth sense ที่แม่นยำมากๆโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะถ้าเกิดว่าแฟนๆหรือว่า สามีหรือภรรยาชาวราศีสิงห์คนไหนเข้ามาดูคลิปนี้นะขอให้คุณระวังตัวไว้ให้ดีๆถ้าคุณทำผิดหรือทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ไม่พ้นสายตาเขาเพราะว่าซิกเซนเขาค่อนข้างร้อนแรงนะคะในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะอาจจะเดือดร้อนได้ง่ายๆนะ และไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ชอบดูดวง ดูดวงทำนายดวงทำนายเบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถืออะไรประมาณนี้ นะจะชอบในเรื่องของการดูดวงเพราะว่าอยากรู้ไงนายอนาคตของตัวเองเป็นยังไงคนที่คบอยู่นะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้แฟนเก่านั้นเขาจะกลับมาไหมอะไรประมาณนี้นะคะมีคำถามเยอะแยะมากมายในความคิดของชาวราศีสิงห์ที่จะอยากถามหมอดูนั่นเองนะคะจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นชอบดูดวงมากนั่นเองนะคะต่อมา Queen of Swords ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีสิงห์ ที่ผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะคุณค่อนข้างมีความ เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเองมีความยึดมั่นถือมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองนั้นอยากจะทำอะไรก็จะทำให้สำเร็จ นะคะถ้าทำแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ย ผู้หญิงชาวราศีสิงห์ไม่อยากทำเลยนะคะนะทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดอะไรเนี้ยไม่ใช่ทางของผู้หญิงชาวราศีสิงห์ถ้าทำแล้วก็ต้องทำให้มันสุดทางคุณจะทำให้จนกว่ามันจะประสบความสำเร็จทำจนกว่ามันจะเสร็จนี่ก็คือบุคลิกของคุณนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เลยนะคะอาจารย์ถือว่ามันยังเป็นข้อดีนะ แต่ข้อเสียก็คือคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแข็งๆอะนะคะไม่โรแมนติกพูดจาบางทีก็ไม่ได้อ่อนหวานอะไรมากมายนะแต่เป็นคนจริงใจนะคะนะ ปากถึงแม้จะเป็นคนตรงๆหรือว่าเป็นคนพูดหวานไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่จริงใจนะคะนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่เธอมีความมั่นใจในตัวเองนะเธอมีศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรีในตัวของเธอเองนะคุณจะไปดูถูกเธอหรือคุณจะไปเหยียดหยามย่ำยีความรู้สึกของเธอนั้นไม่ได้ นะคะเธอค่อนข้างที่จะจิตใจนั้นค่อนข้างเด็ดเดี่ยวมั่นคงเวลาที่เธอได้ตัดสินใจอะไรไปสักอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะ โอ้บางทีเกรงกลัวเลยนะกับการตัดสินใจของเธอเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะพิจารณามาดีแล้วนะก่อนที่จะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามนะคุณจึงกลัว ในสิ่งนี้ในเรื่องนี้ไงบางทีเธออาจจะหน้าที่การงานนะคะดีกว่าผู้ชายชาวราศีสิงห์ด้วยซ้ำไปนะ กรณีนี้นั่นเองนะ เธอก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดหวานไม่ได้อะไรมากมายนะไม่ได้โรแมนติกอะไรจะเป็นคนผู้หญิงแข็งๆอ่ะ นะแต่ว่าเธอเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีความรู้สึกแบบ ฉันมั่นใจฉันรักคุณฉันก็จะทุ่มเทความรักให้กับคุณเลยนะอะไรประมาณนี้แต่คุณอย่าหักหลังฉันนะอย่าทำอะไรที่ไม่ดีนะเพราะว่าฉันจะตัดสินใจฉันจะตัดสินใจแบบขาดเหมือน เธอถือดาบ ไปนี้เลยก็ว่าได้นะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนธันวาคมของชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุดินธาตุลมด้วยนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่สรุป Justice Eight of Wands แล้วก็ต่อมาด้วย Emperor ว้าวไพ่ใหญ่หมดเลยนะตกใจอยู่เหมือนกัน Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะบอกเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเป็นคนที่ตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ชอบความยุติธรรมนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ ไม่ชอบให้คนรักนั้นมาเอาเปรียบเช่นเดียวกันนะคะตรงไปตรงมานะชอบก็บอกว่าชอบไปเลยไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยชอบคนพูดตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง6อะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะพูดมาตรงๆเลยนะคะแบบนี้อาจารย์รู้สึกว่า เธอพูดมาเถอะนะคะเจ็บบางทีมันก็จบไปเลยอะไรประมาณนี้ความรู้สึกฟีลลิ่งจะประมาณนั้นด้วยแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักมาทำอะไรลับหลังแล้วเรามารู้ทีหลังว่าเอ๊ะเขาทำไมไม่พูดกับเราตรงๆเขาทำไม ทำอะไรลับหลังเราอย่างนี้อันนี้คือความรู้สึกที่เจ็บปวดที่รับไม่ได้นะ ต่อมาก็คือไพ่หนึ่งไม้ ใบนี้นะคะจะมีใครสักคนนั้นหยิบยื่นโอกาสโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะอาจจะเป็นงานใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆที่ชาวราศีสิงห์นั้นไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะรับโอกาสนี้เอาไว้หรือไม่อาจารย์บอกเลยว่าโอกาสดีๆนั้นไม่ได้มีเข้ามาเรื่อยๆ หรือไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆยังไงก็ควรที่จะพิจารณาแล้วก็ รับเอาไว้ดีกว่าไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตัวของชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะในเรื่องความรักอาจารย์รู้สึกว่าคุณอยากจะมีประสบการณ์ความรักใหม่ๆนะคะหรืออาจจะไปเจอกับผู้คนใหม่ๆที่เขาให้ประสบการณ์ ในความรักของคุณนะคะเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปเลยก็ได้นะคะจากแต่ก่อนมุมมองความรักของคุณอาจจะเป็นแค่แบบ เป็นความรักที่แบบให้ไปเขาก็ให้ฉันกลับมาอะไรประมาณนี้แต่เขาคนนี้เข้ามาเขาอาจจะมาเปลี่ยนมุมมองความคิดของคุณเปลี่ยนไปความรักคือการเห็นเขามีความสุขนี่ความรักคือการ ดูแลเอาใจใส่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนมุมมองความรักนั่นเองนะ ต่อมาก็คือไพ่ The Emperor นะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะคะผู้หญิงชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับ เขาเรียกว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแล้วก็ต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าเป็น70%ที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาเป็นชาวต่างชาติด้วย นะคะอาจจะอายุเยอะกว่าผู้หญิงชาวราศีสิงห์ด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นชาวประเทศเดียวกันนี่แหละค่ะเป็น คนประเทศเดียวกันแล้วเขาน่าจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามอาจจะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะข้าราชการหรือ ผู้ว่านะคะนักการเมืองหรืออะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความน่าเกรงขามในอาชีพการงานของเขาอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะคะโอเคต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณนั้นชอบที่จะเป็นช้างเท้าหน้าแล้วก็อยากจะให้แฟนหรือว่าภรรยานั้นเป็นช้างเท้าหลังแล้วก็คอยเชื่อฟังคอยทำตามสิ่งที่คุณบอกอะไรประมาณนี้คุณจะชอบแบบนั้นมากกว่านะเพราะผู้ชายชาวราศีสิงห์อยากจะเป็นผู้นำมากๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมี power นั่นเองนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์นะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ